สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆจากไมโครเวฟกันค่ะ เวลาที่เราทำคลิปแบบพวกไข่ตุ๋นไข่น้ำอะไรเงี้ยจะชอบมีเพื่อนๆมาถามว่าเราสามารถที่จะใช้ไมโครเวฟทำไข่ตุ๋นให้เนื้อเนียนนุ่มได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำให้ดูค่ะว่าไมโครเวฟเนี่ยนะคะก็สามารถใช้ทำไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำยังไงแต่ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยไข่ไก่ค่ะ เกลือแล้วก็น้ำนะคะ วัตถุดิบมี 3 อย่างเท่านั้นนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่การเตรียมไข่นะคะ วันนี้เราทำฟองเดียวนะเพื่อนๆ เราก็จะ ตอกไข่ใส่ชามผสมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเนี่ยเราจะใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แต่จริงๆแล้วนะ ความเค็มเนี่ยเราสามารถปรับเพิ่มลดเองได้นะคะ ใส่เกลือแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเราใส่ทั้งหมด 180 ml นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตีไข่ค่ะ ให้ไข่กับเกลือเนี่ยเขาผสมเข้ากันดีนะคะ นี่นะคะเราก็ตีจนไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เกลือละลายดีนะ เพื่อนๆ ถ้าอยากให้เนื้อเนียนมากๆเลยเนี่ยสามารถเอาไปกรองได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะคะ เอาไปเวฟก็ได้ แต่ว่าก่อนที่จะเวฟตั้งไว้สักพักให้พวกฟองเนี่ยมัน แตกออกไปก่อนให้หายไปก่อนเนื้อไข่ตุ๋นของเราเนี่ยมันจะได้เนียนๆนะคะ หรือถ้าใครรีบสามารถช้อนฟองออกได้นะเนี่ย ช้อนเอาฟองพวกนี้ออกเนื้อไข่ตุ๋นของเรามันจะได้เนียนนะ หน้ามันจะได้เนียน เนี่ยนะคะ ได้หน้าตาประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เอาเข้าไมโครเวฟจนครบเวลาแล้ว เวลาที่เราใช้นะคะอยู่ที่ 9 นาทีค่ะ แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ไฟปานกลางของไมโครเวฟนะคะทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หน้าของเขาเนี่ยอาจจะดูไม่เนียน แต่ว่าตัวเนื้อไข่เนี่ยมันค่อนข้างเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะยังมีความเด้งดึงอยู่เลยแบบนี้นะคะ ถ้าจะให้หน้าเขาเนียนมากเหมือนเวลาที่เราใช้ซึ้งนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะ ยากนะคะ เพราะว่าด้วยการทำงานของไมโครเวฟกับตัวซึ้งนึ่งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าซึ้งนึ่งเนี่ยนะคะ เขาจะทำให้สุกจากด้านนอกเข้าข้างในเนาะ แต่ว่าตัวไมโครเวฟเนี่ยเขาจะสุกจากด้านในออกด้านนอกนะคะ ก็เลยจะได้ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เนื้อเนียนอยู่ แล้วก็มีความทำง่ายอ่ะ ก็คือแค่ผสมผสมแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟได้กินเลยนะคะ เผื่อใครไม่มีเตาอบไม่มีซึ้งนึ่งก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ